ตอนสัตลุงและตรีเมฆออกศึก
เป็นอย่างไรบ้างท่านสุครีพ ทำไมยอมปกป้องข้าได้ถึงเพียงนี้ล่ะ
<laughs> พลังฤทธิ์แค่นี้ทำอันตรายข้าไม่ได้หรอกอย่าห่วงไปเลย
เย่เจ็บใจนักแค้นโวยยายจะแยกร่างทั้งสิบออกมาฆ่าพวกเจ้าเสียหมด โอมมาทศกัณฐ์แยกร่าง
ทุกคนระวังให้ดีนะศึกครั้งนี้ไม่ธรรมดาซะแล้ว
ฆ่ามันเลยพวกเราฆ่ามันฆ่ามัน
ต้องเจอด่านพวกข้าก่อน
เฮ้ย เฮ้ย ส่วนเจ้าเจอกับข้าเฮ้ย เฮ้ย
พุทธพยัคฆ์
เฮ้ย มังกรตาเดียว ตกตุ๊บลงมานิ่งเชียว
ฮะ
หน่อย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 มาสู้กันตัวต่อตัวดีฟ้า
ได้เลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หน่อยหลบได้เหรอ
จ้า
กองทัพพระรามกับทศกัณฐ์สู้กันจนพลบค่ำ
โอ้ยจะมืดค่ำแล้วรบกันไปก็มองไม่เห็นเรามาพักรบกันก่อนชั่วคราวตามธรรมเนียมดีกว่า
อืมได้เลย
เป็นอย่างไรบ้างเพคะท่านพี่น้องจะเรียกหมอหลวงมาดูแลรักษาอาการบาดเจ็บให้นะเพคะ
โอ้ยไอ้บาดแผลเนี่ยเล็กน้อยใช้คาถาปัดเป่าปูดปูดเดี๋ยวก็หายสิ้นแต่พลังของข้าเนี่ยสิถดถอยไปมากโขทีเดียวกว่ากำลังจะกลับคืนมาดังเดิมคงต้องใช้เวลานานทีเดียวตอนนี้ และหากพวกมันยกทัพกลับมาอีกอะข้าคงจะไม่มีกำลังพอจะสู้กับพวกมันได้เป็นแน่ ยังคิดไม่ออกเลยว่าในยามนี้จะเมลไปขอความช่วยเหลือจากใครได้บ้าง
ท่านพี่ยังมีสหายรักอีกตนคือท้าวสัตลุงและตรีเมฆโอรสของท่านตรีเสียนน้องของท่านพี่ยังไงล่ะเพคะ
อืมอืมดีดีช่วยกันนึกเออจริงของเจ้าดีแม่ลืมซะสนิทหากทั้งสองมาช่วยเคารพก็คงจะทำให้ข้าพอมีเวลาเรียกพละกำลังกลับคืนมาได้บ้างอะนะอปโตโอ้ยดีใจเหลือเกินตั้งแต่ตะลุงสหายข้ามาช่วยในหนนี้ป้า
เมื่อสหายรักเดือดร้อนไม่ระที่สหายอย่างข้าจะนิ่งดูดาย
ท่านลุงทศกัณฐ์
อ้าวตรีเมฆหลานข้าก็มาด้วยมาเลยมาเลยมาเลย
วันต่อมาท้าวสัตลุงและตรีเมฆก็ยกทัพสู่สมรภูมิรบทันทีลุยเลย
ฆ่ามัน
ส่งญาติมิตรออกมารบอีกแล้วเหรอ นี่นะ
เฮ้ยลองธนูไฟของข้าบ้าง
โอมสอนวิเศษจงควานหามันแล้วปลิดชีพมันซะ
ฮะถ้าสัตลุงพลาดท่าซะแล้วทำไงดีแล้วเนี่ย ถ้าขืนอยู่ต่อไปเราเสร็จมันง้ำๆเลยหนีไปตั้งหลักก่อนดีกว่า ไปละจ้า ลงไปในนี้ถ้าจะปลอดภัยกว่า
ณเมืองบาดาลที่ท้าวกาลนาคปกครองอยู่
โอมร่างจงเล็กเท่าเม็ดทรายเพียง อ่า หลบเข้าไปอยู่ใต้เม็ดทรายนี่แหละฮึบ <laughs> ไม่มีใครหาเราเจอแน่
มันไปทำอะไรของมันในนั้นน่ะ
ท้าวสัตลุงก็สิ้นชีพไปแล้วพวกทหารยักษ์ก็ตายไม่มีเหลือแต่ทำไมเราถึงไม่เห็นร่างของตรีเมฆอยู่เลยล่ะท่านพิเภกช่วยดูให้เราหน่อยว่ามันหลบซ่อนตัวอยู่ณแห่งหนใด
อืม จากแว่นวิเศษนี้เห็นตรีเมฆเหาะหนีลงไปซ่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรริมเขาจักรวาลพะยะค่ะ
หนุมานจงไปหามันให้พบแล้วจัดการสังหารมันซะ
พะยะค่ะ เอ๊ กว้างใหญ่ขนาดนี้เราจะหามันเจอไหมเนี่ย อืมลองเข้าไปถามในเมืองบาดาลดีกว่า
อ๋อท่านเป็นใครเนี่ย
ข้าคือหนุมานเป็นทหารเอกของพระรามใครขอถามท่านว่าท่านเห็นยักษ์ลงมาแอบซ่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรแห่งนี้บ้างหรือไม่
อันท้องมหาสมุทรนั้นก็มีเพียงสองสิ่งที่ใหญ่สุดตา อย่างหนึ่งก็คือน้ำอย่างที่สองคือพื้นทรายท่านจงยืนพินิจที่ประตูด้านตะวันตกแล้วใช้สติปัญญาอันชาญฉลาดหลักแหลมเหมือนลิงของท่านพิสดูสิ่งที่ผิดปกติเอาเถิดหนุมานเขาบอกท่านได้เท่านี้ล่ะบายบาย
เป็นพระคุณอย่างยิ่งที่ชี้แนะ อืมอ่ะอ่ะอ่ะมีฟองอากาศผุดขึ้นมาจากใต้พื้นทราย หลบอยู่ที่นี่เองเหรอเฮ้ย
นี่มารู้ที่ซ่อนเราได้ยังไงเนี่ย
หนีไม่พ้นหรอกอาเจี๊ยกของนี่นะ
เยอะ โอ้โหวาดกันมาแค่นี้